4 ประตูยกสูงตัวท็อป ใช้เงินออกรถที่ 9,990 บาท ซื้อรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลย ตัวนี้นะคะจะได้ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ พร้อมยางซีรีส์ 255 60 R18 นะคะ แล้วก็จะได้เป็นดิสเบรก 4 ล้อไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เป็นกังวลว่าถ้าซื้อรถไปแล้ว จะมีปัญหาในเรื่องของอะไหล่นะคะ ว่าจะรอนานไหมตัวนี้นะคะ มีโรงงานผลิตอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไหล่รอไม่นานแน่นอนค่ะ ขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะคะ ใช้เงินออกรถที่ 9,990 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวท็อปของขับ 2 ยกสูง 4 ประตูไปเลยนะคะ แล้วถ้าซื้อรถกับพลอยวันนี้นะคะ ลูกค้าช่วยผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะ เย้ แล้วหลาย ๆ คนนะคะที่สอบถามว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมนะคะพลอยพูดไปหลายคลิปมากคือต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ มีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพลอยจะทิ้งไลน์และก็เบอร์โทรไว้ให้ที่ข้างล่างนี้ วันนี้พลอยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ